ถามว่าผมอยากจะทำแบบศาลเตี้ยไหม
เดินเข้าไปเนี่ยมันนั่งใส่แว่นดำเราว่าเอ๊ะ ไอ้นี่แน่เลย
คนที่เป็นตำรวจนะเราไม่ได้พูดว่าใครแต่แน่นอนว่าเรื่องนี้มันมีจัดการก่อนแล้วก็ ทำเป็นว่าเขาสู้อย่างเงี้ย
ก็ดูกล้องมันก็เห็นอยู่แล้วผมสู้กันอยู่ปั้มสู้กันอยู่
จังหวะมันพอล็อกเงี้ยผมวิ่งเข้าไปเตะเลยปุ้งผมรู้แล้วไอ้นี่ชักปืนเนี่ยโอ้ยคนอื่นใส่เขายิงหัวก็กระจายไปแล้วมั้งแต่ผมไม่ทำ
ถ้ามึงชนะมึงก็หลุดรอดไปมึงก็ไปใช้ตังค์ถูกไหมแต่มึงแพ้มึงจะมาแค้นเคืองทำไมผมทำตามหน้าที่
ใช่ใช่ใช่ บอกว่าเดี๋ยวนะกูออกไปนะจะตามฆ่าแม่งเลยไอ้แก่เนี่ยอย่าหลงเข้ามานะไอ้เฮียตีเนี่ยกูจะแทงให้ตายเลย
น้ำมันมนต์ปลุกเสกเดี่ยวโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโทสุดยอดเครื่องรางสายเมตตามหาเสน่ห์น้ำมันมนต์ดอกรักซ้อนที่รวบรวมน้ำมันว่านต่างๆไว้มากมายตลอดจนถึงน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ของเก่าของหลวงปู่ศิลานำมาแช่ด้วยว่านต่างๆอาทิดอกรักซ้อนดอกของว่านดอกทองว่านช้างผสมโขลงว่านณหน้าทองว่านจูงนางเถาวัลย์หลงว่านสาวหลงว่านโยนีว่านกระแจะจันเป็นต้นและนำไปผสมกับผงณอกแตกผงณหน้าทองและผงสายเมตตามหานิยมต่างๆอีกมากมายแล้วนำไปปลุกเสกอีกกว่า3วาระโดยวาระที่1อาจารย์ณัฐประชาคารวาสจอมขมังเวทแห่งเพชรเกษมวาระที่2พระราชวัชระธรรมโสพลหลวงปู่ศิลาสิริจันโทปลุกเสกเดียววาระที่3พระครูรัตนสิกขาการหลวงพ่อประสูติวัดในเต่าปลุกเสกเดียวและที่สำคัญหลวงพ่อประสูติวัดในเต่าเมตตาผสมมวลสารน้ำมันว่านมหาเสน่ห์ที่หลวงพ่อประสูติได้เกี่ยวทำมานานแรมปีให้เป็นหัวเชื้อในการทำน้ำมันมนต์ชุดนี้อีกด้วยทุกขวดจะมีมวลสารต่างๆและจะมีดอกรักซ้อนบรรจุในทุกขวดและจะมีตะกรุดเงินซึ่งใช้กรรมวิธีจานมือแบบโบราณโดยจานอักขระเลขยันลงไปทีละตัวมีการเรียกสูตรเรียกนามปลุกเสกทีละดอกบรรจุลงในน้ำมันทุกขวดเพื่อให้เป็นเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์แบบแรงที่สุดโดยมีการจัดสร้าง2ขนาดคือขวดครูซึ่งภายในจะบรรจุดอกของว่านดอกทองและตะกรุดยันณอกแตกรวมถึงมวลสารต่างๆไว้มากมายจัดสร้างเพียง100ขวดเท่านั้นและขวดปกติซึ่งภายในบรรจุดอกรักซ้อนและตะกรุดณวนเวียนและมวลสารต่างๆจึงเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ขายตลอดจนผู้ที่มีหน้าที่ติดต่อสื่อสารเจรจากับผู้คนรวมถึงใครมีไว้ครอบครองห้างร้านต่างๆก็เชื่อกันว่าจะช่วยเรียกคนให้เข้ามาใช้บริการได้แบบไม่ขาดสายสนใจบูชาได้ที่คงกระพันสโตร์หรือ Line @s8998 เท่านั้นครับ พี่โชคครับอย่างเราเป็นเจ้าหน้าที่ไปทำงานยาเสพติดเนี่ยนะ
ครับ
เวลาออกภาคสนามไปปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็นการสืบการเดินทางอะไรต่ออะไรเนี่ยค่าใช้จ่ายพวกนี้เราต้องออกเองหรือยังไงพี่
คืออย่างค่าน้ำมันรถ
อืม
ค่า ไปกินกับสายไปนั่งคุยกับโจรเงี้ยหัวหน้าแก๊งยาเสพติดเงี้ยบางทีเราต้องจ่ายนะเราต้องรีบแสดงเอ้ยไม่ต้องเดี๋ยวผมเอง
ครับ อืม
ก็ผมเป็นพ่อเลี้ยงว่าล่ะ
ก็ถูกต้อง
เมียตีเนี่ย
ใช่
อ้าวผมก็ต้อง support จ่าย
ค่าน้ำมันรถค่าเดินทาง
กิน เดินทางมาบางทีบางคนจะมาขอเบิกค่าบินผมจะไม่ค่อยให้นะ
อืม
เฮียขอค่าบินหน่อยว่าเฮ้ยค่ารถทัวร์อย่างเดียวแล้วกันเอาไปคนละ 2,000 2,000 ไป
อืม
มาเฮ้ยมารถอะไรแท็กซี่เอาไปพันก่อนไปกินข้าวสั่งเลย
อืม
กินกินกินสั่งอยากกินอะไรสั่งเราก็ คำนวณตังในกระเป๋าแล้วพอจ่าย
เนี่ยพวกเงินทำงานพวกนี้เรา
เงินทำงานเนี่ยนะ
ฮะ
เจอนายดีก็โอเค
ครับ
เจอนายขี้เหนียวไม่ต้องหวังเลยเขาจะคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวมันก็ไป รอเงินรางวัลออกเงินรางวัลเนี่ยมันมีสองส่วน
ครับ
ผมพูดเรื่องเงินรางวัลก่อน
ครับ
เงินสายลับก็คือเงินสินบน
เงินสินบนนำจับถูกไหมฮะ
ใช่ สินบนนำจับนี่คือเราต้องให้สายหมดเลยแล้วก็เงินรางวัลเนี่ยของตำรวจเราต้องตัดค่าใช้จ่ายไอ้ที่
ครับ อืม
ก้อนที่เราจ่ายไป
ครับ
ตอนเราเจรจาเดินทาง อันนี้ตัด เก็บไว้ละ
ครับ
แล้วที่เหลือก็เอามาหารตำรวจหารนี่หารเท่ากันหมด
อืมก็ดีพี่
ตั้งแต่ผู้ใหญ่ยันชั้นประทวนนี่คือเงินของตำรวจ
อ่า
ตอนผมอยู่นะผู้กำกับอภิชาติวรรณภักดิ์ผู้กำกับชอตอนนี้แกเป็นรองผู้บัญชาการเนี่ย
ครับ ครับ
แกจะไม่เอาเลยแกบอกเฮ้ยน้าโชคเก็บไว้เลย
ให้ทีมงาน
ให้ผมอะเก็บไว้แล้วก็เวลามีงาน ตอนที่เราประชุมวางแผนเนี่ย
ครับ
จะออก operation เนี่ย
ครับ
ผมก็จะเอามาเลยรถกี่คันรถ5คันจ่ายไปละคันละพัน ค่าน้ำมันเติมค่าน้ำมันคันละพันนะ คันละพันก็คือตำรวจที่นั่งอยู่ในรถ
ครับ
ก็เองก็ไปเติม500แล้วที่เหลือก็ไปซื้อข้าว
ครับ
ผมจะทำอย่างเงี้ยตลอด หรือถ้าเกิดเดินทางไกลค่ากินค่าเดินทางคันละ 1,500 1,500 1,500ถ้าไม่พอจอดรออยู่ที่ปั๊มไหนแจ้งเราก็จะไปจ่ายหมดเลยอย่างเงี้ย
ครับ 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 ก็คือรางวัลอันที่พี่โจ๊กเล่าให้ฟังว่ามีรางวัลนำจับอันนั้นส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งคือ
เป็นสินบนสินบนนำจับนี่คือเราต้องให้สายหมดเลย
ส่วนหนึ่ง
เราไม่ต้องไปตัดยุ่งกับเขา
อ่า ครับ ครับ
บางทีสายบางคนเนี่ยมันสนิทสนมกันเงี้ย
ครับ
มันก็อ่ะพี่เดี๋ยวให้พี่ไว้50,000นะเราก็เอาเงินส่วนเนี้ย
ครับ
เอามารวม
มาทำงานต่อ
เอาไว้ทำงานหมุนอยู่อย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดเงินมันหมด
ครับ
ผมสำรองจ่ายตลอดสมัยอยู่เราก็ไม่ค่อยมีนะแต่ที่เรามีเงินสำรองนิดๆหน่อยๆก็คือทีละ 2-3 หมื่นอะไรเงี้ย สายให้
ฮะ
เราก็บอกเนี่ยเป็นเงินสายลับที่เขาให้ไว้แต่นายบางคนเนี่ยโอ้ยทำงานให้ยังสลึงเดียวบางคนก็ไม่ให้นะ
ครับ เฮ้ยพี่
จริง ผม ก็ไม่ค่อยอยากจะพูดหรอกนะ
ฮะ
แกไม่ค่อยดูแลลูกน้องอะ
อืมอืมก็อย่าไปกล่าวถึงเลยนะพี่นะ
นะ อย่าไปกล่าวถึงแกเลย
ก็มีบ้างว่า
มันต้องมี
ก็มีท่านที่ใจดีมีท่านที่อาจจะไม่ได้ดูแลลูกน้องเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าสมมติเราทำงานอ่ะค่าใช้จ่ายต่างๆเราก็ต้องลุยออกไปก่อนสมมุติ
ถูก
งานมันไม่สำเร็จอ่ะ
งานไม่สำเร็จ
ไม่ได้อ่ะเงินไม่ได้อ่ะ
ก็ เราก็ฟรีไปเลย
อ้าว
บางทีข้าวเนื้อ
เพราะพี่ไปสืบเคสนึงเนี่ยโอ้โห ต่างจังหวัดมั่งไปอยู่ไปกินไปนอนกับเขาได้เป็นเดือนๆเป็นโอ้ใช้เงิน
คืองี้ ไปต่างจังหวัดเนี่ยตอนอยู่ภาคหนึ่งเนี่ย ผมเนี่ยไปเดี๋ยวขึ้นจังหวัดตากเดี๋ยวขึ้นเชียงใหม่เดี๋ยวขึ้นเชียงรายขึ้นกันอยู่ ตลอดเลยนะ
แล้วก็พี่โชคฮะพูดกันตรงๆถ้าสมมติเราทำงานไอ้ประเภทแบบมัน โหดร้ายกับเยาวชนของเรามากเลยแม่งค้าขายไม่สนใจอะไรแล้วแถมยังจะมาต่อสู้เจ้าหน้าที่พี่ไปจับเอาเขาเนี่ยมีมันต้องไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยมีไหม มีแบบมัน แม่มัน
หวดทิ้งกันเลยเหรอ
อะไรอย่างนั้นน่ะ
แต่ผมเนี่ยนะ
เล่าได้ก็เล่าไม่เล่าก็ไม่เป็นไรพี่
คือผมจะเล่าว่า
เออ
ผมเนี่ยจับหน้าวัดเทพลีลาเนี่ยมันชื่อชาญชัยนะ ไอ้นี่เพิ่งออกจากคุกมา
ครับ
ชื่อชาญชัยเนี่ยเพิ่งออกจากคุกมาคราวนี้
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ย จะต้องของส่งต่อผมก็ให้มันไปนั่งรอที่ป้ายรถเมล์แล้วเราเอายาออกหมดเลย
ครับ
เอายาออกหมดเราก็เอาก้อนหินใส่มันก็คงไม่รู้ เพราะเราไม่ให้มันรู้ว่ามันเป็นหิน
ครับ
คราวนี้เป้เนี่ยมันจะมีสายยาวๆอยู่ข้างหลัง
ฮะ
ผมให้มันนั่งรอไปรถเมล์
ฮะ
ผมก็แอบไปผูกเชือกไว้
ฮะ
ลูกก็ติดเลย
ฮะครับ
อันเนี้ยลงพร้อมกับ ตำรวจปสนะลงกับยักษ์ ชื่อผู้กำกับที่ว่าพงษ์
ครับ
สนิทกับผมมาตั้งแต่แกตั้งแต่เป็นชั้นประทวน
ครับ
อยู่ปสด้วยกันเก่าเดี๋ยวนี้แกเป็นผู้กำกับอยู่แม่สายละ
ครับ
ก็ลงเล่นด้วยกันยักษ์เขาว่าจะเป็นคอยคุ้มกันผม ผมก็เข้าไปนั่งกับไอ้ตัวเป้าหมายที่เราจับแล้ว
ครับ ครับ
ชื่อไอ้ชันชัยสักประเดี๋ยวให้โทรศัพท์มันคุยมันก็โทรไอ้นั่นขี่มอไซค์มาวูดมา มองหน้าไอ้เนี่ย ยักหน้าไอ้มอไซค์เขาวิ่งมาเขายักหน้าเขาจอดเลยนะ ยักษ์เขาอะพุ่งกับพง
ครับ
โดดถีบเลย
ทีบ
โดดถีบมอไซค์
ฮะ
ถีบปึ้งพอถีบมอไซค์มันล้มไอ้มอไซค์วิ่ง
ฮะ
ผมก็ วิ่งเลยเพราะไอ้นี่มันติดอยู่กับเป้เขาลุกโดดขึ้นจะ
ครับ ครับ
ออกปุ๊บมันก็ติดหงายหลัง
ฮะ
หลังไอ้แล้วไอ้ตำรวจที่อยู่ด้วยกันก็วิ่งเข้ามาล็อกไอ้นี่ไว้
ครับ
ผม
วิ่งตาม
วิ่งตาม คันนี้หน้าวัดเทพวิลามจะเป็นโครงเหล็กเนี้ยเป็นตัวยูอ่ะ
ครับ ครับ
เป็นช่วงเนี้ย
ฮะ
ไอ้นี่มันโดดข้ามไปแล้ว ผมก็โดดตาม เราไม่รู้ว่ามันมีปืนนะ
ครับ
พอมันโดดลงไปปุ๊บพอมันหันมาหาเห็นผมโดดตามมา ชักปืน
เอา
พอชักผมก็เตะเลยเพราะมันระยะมันใกล้ระยะปลายเท้าพอดีจังหวะมันพอล็อกเงี้ยผมวิ่งเข้าไปเตะเลยปุ้งผมรู้แล้วไอ้นี่ชักปืนเนี่ย เพราะมันยังห่างอยู่แต่ถ้าใกล้เลยยังปั้มนะ
ครับ ครับ
ผมลงไปถึงก็ถึงแล้วแค่ขากล้องเนี่ย
ครับ ฮะ
เตะอัดปักปักมันก็พยายามจะชักแล้วเตะอัดเข้าไปเรารู้แล้วมีปืนพอเตะอีกทีปักเข้าไปล้มตับเข้าไปสองทีแล้วมันล้มผมก็โดดเหยียบหน้าอกเลยปืนจ่อหัวเลยผมมือกดไปที่ท้องมันอ่ะ
ฮะ
ดึงมาโอ้โหปืนขึ้นลำเลย
อย่างเงี้ยเราก็
เป็นก้าวแต่แล้วผมถามมันนะ
ฮะ
โหเพิ่งออกจากคุก
ไม่รู้จะไปทำอะไร
แล้วเราโอ้ย
ก็ มาค้าอยู่
ผมมานั่งนึกว่า ถ้ามันชักยิงตอนนั้นน่ะตอนที่มันโดดไปแล้วแล้วเราเพิ่งจะตั้งหลักขึ้นมา
โอ้พี่ เกิดโด นตรงสำคัญก็ตายดิ
โอ้โหเสร็จแล้ว
เออ
โหผมต้องเจ็บก่อนเนี่ยพอคุยกันไปคุยกันมาถามมันนะ
ฮะ
ถ้ามึงวิ่งไปเนี่ย หลุดจากตรงนี้ไปเข้าไปในวัดแล้วกูวิ่งตามยิงไหมบอกยิง โอ้ยคนอื่นใส่เขายิงหัวก็กระจายไปแล้วมั้งแต่ผมไม่ทำ
ครับ
ถึงเขาจะมีปืนแต่ถ้าผมจับได้ยังไม่ทันชักไม่อะไรอย่างเงี้ย ผมจะไม่ทำเขาเลย
อืม
ตั้งแต่ผมมาอยู่ยาเสพติดย้ายมาเนี่ยแล้วก็ทำงานเรื่องนี้นะ
ครับ
อย่างดีก็อาจจะโดนตุบสองตุบเพราะนั้นคือเตะมั่งต่อยมั่งเพราะว่ามันจะชักปืนนะเราก็เตะอยู่แล้วถามว่าผมอยากจะทำแบบศาลเตี้ยไหม
เตะมั่งอะไรมั่ง
ผมก็ไม่อยากทำเพราะว่าหนึ่งนะบางคนเนี่ยผมเอายกตัวอย่างนะบางคนเนี่ยแม่งก็โดนเขาหลอกมาใช้ให้มาขนยานู่นนี่เราก็ไม่อยากทำนะ
เอาอย่างนั้นเรารู้อย่างนั้นเรารู้อย่างนั้นเรารู้ไม่พี่อันนี้พูดแบบชาวบ้านนะผมก็ไม่ได้โหดร้ายแต่แบบว่าพูดแบบชาวบ้านว่า
ใช่ ผมไม่ยิง
ไอ้นี่ถ้าปล่อยไปพี่ดูดิอ้าวไปติดคุกอยู่10 ปีค้าขายในคุกสบายเลยเพราะว่ามีโทรศัพท์โทรออกมาสั่งยายังดันไปขายในคุกอะแล้วพอขายในคุกคราวนี้มันก็ยิ่งจับยากเพราะมันอยู่ในคุกอยู่แล้วจะไปจับได้ยังไงเข้าไปในคุกยังไปค้าอีกอย่างเงี้ยคนอย่างเงี้ยสมมติว่ามัน โอ้โหมันเจ้าใหญ่มากแล้วมันทีนึงไม่รู้กี่ล้านเม็ดถ้าปล่อยไปมึงก็ไปค้าในคุกอยู่ดีมึงมีเครือข่ายอย่างเงี้ยพี่ปล่อยมันไปมันก็
คือมัน เราไม่ได้ปล่อยแต่เราจับแล้วให้เขา
นี่พูดแล้วมีอารมณ์
โดนศาลท่านพิพากษาเอาแต่ส่วนใหญ่คดีที่ผมจับเนี่ยตั้งเป็นตั้งเนี่ย
ฮะ
โทษประหารชีวิตทั้งนั้น
ก็มัน ก็ไม่เห็นประหารเลย
แล้วก็ สุดท้ายก็คือรับสารภาพก็อาจจะเหลือตลอดชีวิต
เป็นนักโทษดีหน่อยก็เอาเขาจริงๆติดจริงๆก็10 กว่าปี10 ปีนั้นน่ะบ้านครอบครัวนี่โคตรรวยเลยถึงเวลาออกมากูไม่ได้ทำเลยเลิก แต่เงินมีไม่รู้กี่ร้อยล้านอย่างเงี้ยมันได้เหรอพี่
คือตอนหลังเนี่ยส่วนใหญ่ไอ้ตัวหัวหน้าใหญ่ๆมันก็ไม่ค่อยโดน นู้นอยู่ฝั่งนู้นนู่นไปจับไง
แต่บางทีพี่โชคอะที่เป็นตำรวจด้วยกันนะเขารู้อยู่แล้วว่ามึงโดนจับไปติดคุก5 ปี 7 ปีมึงออกมามึงก็เป็นโจรอีกพี่ๆบางคนที่เป็นตำรวจนะ
ครับ
เราไม่ได้พูดว่าใครแต่แน่นอนว่าเรื่องนี้มันมีแล้วก็เราก็เคยได้ยินมาเสมอ
บางคน
จัดการก่อนแล้วก็ทำเป็นว่าเขาสู้อย่างเงี้ยพี่โชคคิดไงกับเรื่องนี้อะสมมติเขาเกมแล้วก็จริงแต่ว่าเฮ้ยหานี้ปล่อยไปเดี๋ยวมันก็ไปฆ่าคนอื่นอีก
คืออย่างว่านะบางทีเนี่ย มันทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆไม่เลิกเนี่ย วันหนึ่งมันก็โดนแบบเนี้ยเพราะว่า ใครเขาจะ
ไม่มีใครอยากทำหรอกพูดตรงๆเขาไม่อยากจะทำหรอก
คือไม่ เขาไม่ตำรวจเนี่ยเขาไม่อยากจะทำมันหรอก ถูกต้อง
เพราะว่าอะไรพี่อย่างพี่เงี้ยพี่เป็นนักรบพูดกันตรงๆเลยนะยิงคนมันก็เยอะกูไม่ได้อะไรหรอกแต่เราก็ไม่อยากจะไปทำอย่างนั้น
ไม่ผมสำหรับผมเนี่ยนะผมไม่อยากทำ ผมมาอยู่ ตำรวจภูธรเนี่ยควรจะทำได้ตั้งหลายหลายเคสนะ แต่ผมไม่ทำเลยผมก็ถือว่า
ทั้งที่คนร้ายเนี่ยพกปืนจะสู้เราอยู่แล้ว
โอ้โหขึ้นลำอย่างในฟิวเจอร์พาร์คเนี่ย เดินเข้าไปเนี่ยมันนั่งใส่แว่นดำเราว่าเอ๊ะ ไอ้นี่แน่เลย พอเข้าไปแค่นั้นแหละมันดึงปืนเลย ดึงปืนปุ๊บผมก็โดดล็อกฟาดกับมันทั้งต่อยทั้งเข่ามัน จะกำปืนมือหนึ่งผมก็กำปืนไว้แย่งเงี้ยพอดีพี่บัตรเขาวิ่งเข้ามาถึงเอาปืนจ่อหัวมันเราก็ ทำไมเขาไม่ยิงเลย เขายังไม่ทำเลยเห็นไหมโอกาสที่มันจะตายตรงนั้นมันเขายังไม่ทำเลย เขาปืนจ่อมันปุ๊บให้หยุดผมยังปั้ม กำปืนไว้อย่างเงี้ยกำมือที่มันดึงปืนออกมาแต่ถามว่าถ้าวันนั้นน่ะผม
นั่นก็เสี่ยงมากนะพี่นะมันโป้งป้างขึ้นมาก็โห ไส้แตกเลย
ก็ดึงมากระดกตึ้งเข้าไปที่ท้องมันซะเลยทีเดียวก็จบแล้ว
ก็ทำเป็นต่อสู้ผู้ต้องหา
แต่ว่า ก็ดูกล้องมันก็เห็นอยู่แล้วผมสู้กันอยู่ปั้มสู้กันอยู่ผม
ยังไม่ทำเลย
ไม่ทำคิดว่าเอ้ย ความจนของมันเนี่ย บางคนนะ
มันก็ดิ้นรน
มันมีความจำเป็นเนี่ยมันดิ้นรนมันเป็นความที่มันต้องเดือดร้อนต้องดูแลครอบครัวบางทีหาเงินไม่ได้มันมาหา เป็นแค่เหมือนตกกระไดพลอยโจรไปอย่างเงี้ย
เข้าใจเอาละ
เราก็ไม่อยากท
เรื่องนี้ ก็ฝากไว้ให้คิดเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพลาดแล้วคุณแพ้แล้ว
ำใช่
คุณติดคุกออกมาติดตารางออกมาเนี่ยก็กลับเนื้อกลับตัว
ใช่
โอกาสเนี่ยมันมีเสมอทุกคนพร้อมจะให้โอกาสแต่อย่ากลับไปทำอีกถูกไหมพี่แล้วอ่ะพี่ทำงานอย่างเงี้ย
ใช่
เคยถูกขู่ฆ่าไหม
โอ้โหนี่นะ ไอ้เรื่องขู่ฆ่าเนี่ยเจอหลายหลายครั้งนะแต่เอาครั้งหนึ่งเนี่ยที่ผมจับไอ้เนี่ยไอ้แจ็ค ชื่อไอ้แจ็ค ผมล่อซื้อที่รังสิตก็ ทีแรกเราก็สายแจ้งมาติดต่อกับผู้หญิงลาว เป็นแม่เลี้ยง
ครับ
มันก็ส่งของ ส่งมาที่รังสิตเนี่ยแล้วก็ให้คนของมันเนี่ยมาเปิดโรงแรมนอนโรงแรมที่หลังโลตัส
ครับ
ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อโรงแรมนะ มันก็ไปนอนตกกลางคืนเนี่ยมันก็ไปกันสองคนไปรับของแถวตลาดไทย
ครับ
แล้วมันก็มาเข้าที่หลังโลตัสพอตอนเช้ามันก็แจ้งมาเฮียเมื่อคืนของเข้าเรียบร้อยแล้ว พอเช้าปุ๊บวางแผนเสร็จนายเขาไปจัดกำลังล้อมไปเลย ไปถึงปุ๊บผมก็โทร เฮียมาถึงแล้วมันบอกเฮียขึ้นมาเลยชั้น2ห้องอะไรอ่ะ ผมถามนำก่อนเลยห้องอะไรมันก็บอกห้องเรียบร้อย บอกปุ๊บผมก็รีบแจ้งชุดทีมงานให้ชั้น2นะห้องเบอร์นี้นะ ชุดนั้นก็ อยู่ห่างอ่ะพอผมเดินผ่านผมก็ขยิบตาแล้วก็ขึ้นไป ชั้น2พอขึ้นไปปุ๊บห้องมันอยู่ตรงบันไดผมจำไม่ได้ว่าเป็นเบอร์อะไร เราก็ ถึงก็เคาะเลยเคาะปุ๊บมันเปิดอ้าวเฮียเข้ามาเลย ไอ้นั่น หน้ามันมีเขานั่งแต่ว่ามันตอนนั้นมันหนวดเพิ่งขึ้นนะ มันก็นั่งมองผม ผมบอกว่าของอยู่ไหนอะ มันก็บอกเนี่ยอยู่ใต้เตียงก็งัดเตียงดูของประมาณแสนเดียวเองตอนนั้นนะแสนนึงก็เยอะนะสมัยนั้นนะไม่ใช่นะ
แสนบาทหรือแสนเม็ด
แสนเม็ด
แสนเม็ด
พอเปิดโอเค เดี๋ยว ยังไม่ต้อง ผมบอกว่ายังไม่ต้องเอาลงไปนะเดี๋ยวลงไปที่รถเลยไปเอาเงินกัน ไปเบิกเงินที่แบงก์ก็ลงมาพอลงมาผมก็ให้สัญญาณมือลูบหัวชุดนั้นเขาก็เข้าจับจับก็เข้าไปค้น
ไอ้ตำรวจนั้นตอนนั้นก็คิดโอ้โหไอ้พ่อค้านี่แม่งแสบ
ไอ้นี่นะไอ้แจ็คนี่บอกคุยกันสองคนบอกเดี๋ยวกูออกไปนะกูจะฆ่าแม่งเลยผมก็อยู่ตรงนั้นแหละแต่ว่า ผมอยู่ข้างนอก ผมฟังมันคุยกันเปิดประตูแง้มอะไรเงี้ยจับมันนั่งพิงไงมันก็ไม่เห็นก็คุยกันสองคน
มันคุยว่าจะฆ่าใคร
ฆ่าผมบอกว่าเดี๋ยวนะกูออกไปนะจะตามฆ่าแม่งเลยไอ้แก่เนี่ย
เพราะเขาก็ยังคิดว่าพี่เป็นสายอยู่
เขานึกว่าผมเป็นสายแต่ตอนนั้นมันยังไม่เห็นว่าเราเป็นตำรวจไง
มันจะ
มันคิดว่าไอ้นี่เป็นสายหรือเปล่าตำรวจกันออกไปหรือเปล่า บอกเดี๋ยว ออกไปฆ่าแม่งเลย คนแรกเลยเด็ดจะตามฆ่าให้ถึงที่เลยตอนนั้นผมเกือบจะฆ่าไป แต่ก็ไม่อยากทำแล้วก็เขาแพ้แล้วเราไม่ซ้ำเราไม่อยากซ้ำเกมมันแพ้เราแล้วให้ศาลตัดสินดีกว่า ผมไม่อยากทำมันหรอก เสร็จแล้วก็วันมาขึ้นศาล ผมก็เลยเดินเข้าไปถาม เอ้ยวันนั้น เองพูดว่าไง แจ็ค เอ็งบอกเอ็งจะฆ่ากูเหรอ เอ็งรู้ไหมกูเนี่ยมีเมตตากับเอ็งนะ ที่กูไม่ฆ่าเอ็งในโรงแรมไม่ยิงเอ็งเลยคาของเลยกูกลับไม่ทำนะเพราะว่าเอ็งมันเป็นเกมเว้ยตำรวจจับโจรเอ็งแพ้แล้วกูก็ต้องให้ศาลเป็นผู้ตัดสินกูจะไม่ทำเองหรอก แต่เอ็งกลับมาขู่ฆ่ากูเนี่ยฮะหมายความว่าไงเนี่ย อ๋อผมโกรธครับตอนนั้นอย่างงุ้นอย่างนี้บอกเฮ้ยไม่ได้หรอกพูดโกรธอย่างนั้นเนี่ยฮะถ้าเป็น คนอื่นเขาก็ทืบมึงตายแล้วโอ้โหยังไม่ได้ส่งเหรอยำตายแล้ว
ก็จะเมื่อไหร่ก็ได้ตอนนั้น
เข้าไป จะทำไงก็ได้
เพราะอยู่ในมือเราแล้วอ่ะ
ลูกไก่และอะไรกำมือพร้อมที่จะแต่นี่ กูยืนฟังมึงได้ยินหมดอ่ะกูฟังอยู่ข้างนอกอ่ะกูยืนฟัง กะฆ่าผมเลย หลายคดีนะแล้วก็นักโทษที่โดนจับเข้าไปบางคนเนี่ยที่ผมจับไปมันบอกอย่าหลงเข้ามานะไอ้เฮียตีเนี่ยกูจะแทงให้ตายเลย พูดผมเงี้ยอย่าหลงเข้าไปในเรือนจำนะ
คุณแพ้ในเกมนะคุณเป็นโจร
ใช่
คุณเสี่ยงที่จะอาค้ายาหวังรวยทางลัดนะทำลายลูกหลานนะทำลายประเทศชาติผมเป็นตำรวจผมมีหน้าที่จับเพราะฉะนั้นถ้ามึงชนะมึงก็หลุดรอดไปมึงก็ไปใช้ตังค์ถูกไหมแต่มึงแพ้มึงเกม
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่
มึงก็ต้องยอมรับสิ
เรียกอะไรรู้ป่ะโปลิสจับขโมยมันเป็นเกม
แต่ผมเป็นตำรวจผมจับผมชนะ
ใช่แต่จำเป็น
คุณก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ลูกผู้ชายจะมาแค้นเคืองทำไมผมทำตามหน้าที่ถูกไหมพี่
ใช่ ใช่ ขึ้นศาลทีไรยกมือไหว้ทุกทีผมเบิกความนี่เสร็จหมดนะส่วนใหญ่ผมขึ้นเบิกความแล้วตัดสินประหารชีวิตหมดนะแต่ส่วนใหญ่ทนายเขาจะไม่ค่อยให้รับ แต่ผมบอกทนายโทษมันหนักเนี่ย ดูเนี่ยเอกสารผมเนี่ยมีรูปถ่ายมีอะไร ทุกอย่างมีเครือข่ายเนี่ยกลุ่มมันมีใครอะไรยังไงเงี้ย ให้เขารับเหอะเชื่อผมจบ
คุณไม่รอดหรอก
แล้วเดี๋ยวผมสืบประกอบอย่างเดียว
คุณไม่รอดหรอก
มันไม่รอดยังไงก็ไม่รอดอย่างเงี้ย ไอ้แจ็คก็รับสารภาพส่วนใหญ่เราจะใช้วิธีกล่อมคำว่ากล่อมก็คือรับสารภาพซะเนี่ยเห็นไหมเอกสารยืนยันรูปถ่ายยืนยันทุกอย่างเนี่ยโทษมันหนักโทษประหารชีวิต แล้วถ้าไปสู้หนึ่งเองต้องไปเสียเงินเสียเงินให้ใคร ก็รู้อยู่ ต้องเสียเงินเสียทองเอาเงินน่ะเก็บไว้เลี้ยงดูลูกเต้าดีกว่า แล้วถ้าให้การเป็นประโยชน์กับ
เจ้าหน้าที่
เรา เราก็สามารถเบิกมาตรา 100/2 ให้ได้มาตรา 100/2 ก็คือได้รับโทษต่ำกว่าปกติที่ได้รับ
ก็ถึงบอกว่าบางทีคนร้ายเองพี่โชคก็พูดคุยกับเขามีเมตตาในวันที่จับเนี่ยกูเดี๋ยวกูฆ่ามึงกูออกมากูฆ่ามึงก่อนเลยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพี่โชคก็ไปใช้วิธีเจรจาบนศาลนะบอกว่าเฮ้ยรับสารภาพเถอะไม่มีประโยชน์เลยจะปฏิเสธหลักฐานมัดแน่นขนาดนี้สำนวนขนาดนี้แล้วคุณได้ลดโทษคุณติดนะใช้เวลาหน่อยแต่พอสุดท้ายเนี่ยคุณได้ออกมาอย่างน้อยคุณได้ใช้ชีวิตกับเนื้อกับตัวแต่ถ้าคุณสู้ตอนนี้เนี่ยเผลอๆประหารชีวิตเลยนะ
ใช่ ใช่
จบเลย
แต่ถ้าเขาคิด หลังจากออกแล้วไม่ว่าใครนะที่จับไป คิดจะตามฆ่าผมอะ ผมบอกเลย
มันจบไปแล้ว
ผมไม่มี มาผิดกลิ่นผิดรูปมาผมก็ยิงไส้แตกเหมือนกันแหละ ผมไม่กลัวเนี่ยเรากลัวไม่ได้ ผมพร้อมสู้เสมอนะ
บอกความลับ FC นิดหนึ่งเลย พวกเราเนี่ยนะตามไปเจอพี่ๆบางกลอยเรียบร้อย วีรบุรุษบางกลอยทั้ง 4 ท่าน แต่ยังขออุบไว้ก่อนนะยังจะไม่เปิดเผย แต่ว่าคิดว่าใกล้ถึงเวลาแล้วนะฮะอดใจรอนะฮะที่นี่ที่เดียวหนุ่มคงกระพัน official ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับ นี่กดตรงนี้ครับ ดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับ และถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับ ก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับ และถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลย ผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ